เงินสิบันกิโสรุปเงินใช้วันนี้ได้สามสิบพันเลยสมบูรณ์แหล่งอาหารหอม tiền ngân xếp <laughs> phần mà xuống đây, đây ngân xếp phần kia rồi ta ta ta, không phải mạo đấy Hãy subscribe cho kênh không รุปเงินใช้วันนี้ได้สามสิบคนเลย, <laughs> ยเดี๋ยว้ยสบายดีนี่หาสาวโลกมาเนี้ยมาพบก,กับเบาเหินเนาะ เออเมื่อไหร่บาเห็นกลับมาบ้านเนาะมาเลาะสวนอีกแล้วเนะาะเพราะว่าเบื่ออายุเืนินก็เลยออกมาเล่นสวนเนาะนสวนกลายเป็นสวนมะกล้วยสวนมะกล้วยแบบนี้ก็มาเบิ้งทำเลแหละว่าจะปลูกยังได้ได้เนาะปลูกยังตติมได้แด้ใช่ไหมเนาะ ว่าจะกลับมาเฮ็ดสวนเนาะกับพวว่าจะเฮ็ดสวนอย่างดีสินะสวนนี้ก็จะฮกฮกเ,เนาะว่าโบได้ทางบ่มีคนทางเลยเนาะแล้วก็บโบได้ฉีดยาด้วยเนาะฮกฮกมันมีเลย <c oughs> <c oughs> แต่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 ฮก,กายาไกเอลละฮอตอึกละ S <S <an> บอกว่าจะมาปลูกอย่างดีทีแรกว่ามีแผนว่าจะปลูกปลูกบางหุ้งสิเด้เนาะปลูกมางหุ้งบอกว่าจะปลูกได้หรือโบอน,อย,น,อ,ยนอยู่นี่เนาะเดี๋ยวจะลองเบิ้งอีกเนาะว่าแผนจะเฮ็ดอย่างดีเนาะว่าได้ตัดสินใจกลับมาบ้านเลยเนาะว่าจะกลับมาเฮ็ดสวนสิเดีก็บอกว่าจะรอดหรือโบอนอะออกแยก ประจำเนาะเพื่อมาเฮ็ดส่วนสินะบุหัวจะรอดกต่ท่ารอท่าเบิ้งเนาะว่าจะรอดหรือจะกลับไปเฮ็ดแยกประจำอีกตอนแรกคิดว่ามักนัดต้นมักนัดสองสามต้นอยู่แถวนี้จสื่อทางไปทางเนี้ทางไปทางมาฮอดเทิงมาเลยโอ้โห,หลายเติบเลยนี่ คิดว่ามีแต่สอสามต้นอยู่ทางนั้นทั่นสดุดก็เลยลองทางเบิ้งสินะทางไปหากมามะอะพี่ยังจะขึ้นไปเทิงอีกอยู่อยู่นี่มันมีต้นมะกล้วยนีย่ต้นกล้วยล่มมีกล้วยอยู่นี่กล้วยบ่มีปีเลย กล้วยบ่มีปีบอกกล้วยอย่างเพราะว่าว่าบ่มีปีมันก็มีแหละแต่ว่าเวลามันออกเนาะเวลามันออกมันแตกนะมันจะมดเนาะบาปีนะมันมันคือมะกล้วยน้ำบุคือมะกล้วยอื่นเนาะแต่ว่ามะกล้วยตัวนี้มันออกมดแล้วมันจะบ่มีปีเลยแต่มันสุดเลยสินะ โอเคเนาะตอนนี้ก็ถังไดนน้อย,น,ยนะนึ่งเลยเนาะจะได้ระดับนึ่งแล้วแหละจะกวงเติบอยู่ก็พอบอให้มันอย่างเน่ยมันเกินหัวมันเนาะเพรว่าะว่ากี้นี่พมคิดว่ามันจะหลายไปนี่เนาะะคิดว่าจะมีแต่สองสามต้นอยู่ทางนี้นี่สินะทางไปทางมา ไปฮอดพุ่นเนาะกะแต่ว่าช่วยได้ระดับนึ่งเลยแต่ว่ามันผสมบูรณ์เนาะแต่ว่ามันกะอยู่ได้ดนเติบเลยเลยกะจะมีประมาณนี้เลยเนาะและ้วกาจังน่อยกาจะพาลงสมบรรยากาศเรื่อยๆเนาะเพราะว่าตอนนี้ขึ้นมายามสวนมะกล้วยนี่ซื่อๆเนาะและ้วกะจังน่อยกาจะพาเบิ้งบรรยากาศอยู่สวนนี่แล้วกะอยู่ภายในบ้านเนาะ ว่าว่วนนี้เป็น,น,นอะไรเลยเนาะจะอัปเดตให้เบิ้งเพราะว่าดนแล้วเนาะกับประมาณเดือนกว่าเลยแหละตั้งแต่มาุดหนึ่งครเนาะกับไปตัดมกะกรูดฮันอะไกับมื้อนี้มาอีกกับรอเบิ้งเนาะว่าบรรยากาศเท่านี้จะสวยงามสัม้ใดเนะเาะรหลับก็จะตัดกล้วยตัวนี้ลเลยแหละเพราะว่ามันมันล,มล้มเม ແລະบ่ຮູ້ทําตัดถึกบ่จักແຫຼະจะตัดเอาลงไปบ้านแหละยบ่มีปีหรือว่า มีคำอื่นอีกบ่ามาก้วยอย่างมาก้วยอะไรก็บอกกันเนาะอันนี้หูแต่ว่ามาก้วยบุยปีแต่ว่าที่จริงมันมันก็มีปีอะแหละก็คือเบ้าเพราะว่ามันบ่คือมากล้วยแนวอื่นเนาะปีมันจะออกมาจนสุดมากของมันแล้วมันก็ยังมีปีอยู่หันเนาะแต่ว่าอันนี้ปีปีมดมะกล้วยกับมดเลยจ้นะ เนาะกะมานี่แหละຮູຊືມາກ້ີ້ມກ້ຍມາບນມນບໍ່ພາລບິງຕຶນາະິນມຍງດນມກດຫມກກ້ຽງຈະເຫັນາບິຕຶ້ງາງາມຊ น่มะกรวยแนวอื่นจะมีมะปีเนาะมะปีก็มีสินะแต่ว่าในมะกรูยป้าเนาะในมะกรวยบ้านมะกรวยปู่มันจะมีไมมะมะปีแด้สินะแต่ว่าตัวเมื่อกี้หันมันบีปีเนะโอ้มะนาวมะนาวัมนาวพันธ์มะนาวไทยนะมะละลาย ขายพูกออกทำแบบนี้น่ะเหนะเต็มต้นเต็มต้น,นเหลืองเมดอหมด้ขายพวกออกที่มากอันนี้นเดี๋ยวจะเก็บไป อนันนี้ขอเขอื่อนเลมอนนะนะเลมอนเดี๋ยวจะไปเก็บไปเฮ็ดซามะ芒果เนานะบอกว่ามันจะมีน้ำหรือบอ่อ เดี๋ยวลองปาดกินมึงบอกมันจะแซบ่บปาดเลมอนมึงนะบอกมัน,ม,ม,น,ม,น,นมีมีเนื้อคักบอกมีเนื้อหนามีเนื้อเนื้อลายวะนะ่ะโอ้โช้ำๆเลยน้ำนะโอ้โไปเฮ็ดซามมัน้อาที่แซ่บ หอมอว้าวอ่าอืมฮู้คือว่ามีน้ำหลายเนะาะมากักมักเลมอนเนาะคือมะนาวบ้านเฮาเลยแต่บบแมนบบแมนสายพันธุ์บ้านเฮาเนาะ ส่พันนอกอแบกล้วยลงไปบึง บรรยากาศยุ่่มุ่มเนอะว่ายุรุ่มนี่มันมีอย่างที่จะใส่กับดักนกเนอะยุ่ล่าเลยจะหาบอนทำมาหากินเนอะอนนี้ก็มีต้นเอยียงก็มักนัดนอสองสามต้น บรรยากาศสว่วนก็หกหกซะเนาะงามเด้อบรรยากาศนะจากที่เคยเป็นเส้นทางเคยข้ามไปข้ามมาตอนนี้เ <c oughs> สะวะเห็นแล้วม,มีทางแล้วลุยเอาเ่ยกล้วย tang pai mê khỏe đâu cả năm หางมักง่ายเยอะเลยโซบโอนะเป็นกินอยู่ขีนนกมาราขีนนกลายเหนมีพวกอะไรนี่เดี๋ยวจะเก็บไปนำเนาะ เก็บไปน้ำจะไปคั่วกินนะ ้จอดเลยรวมสมบูรณ์แหล่งอาหารเจ็บหองห้องไปกินกันไปตำตำมรกรโอ้นมอ,ออกแล้วไปตำนะไปตำรวมสมบูรณ์นะ เรื่องเลีงอาหารเนาะคือยีอส่สวนนี้มีทางมักนาวมีทางมังหุง้งแล้วก็มีทางามระขีนกที่ออกธรรมาศาตรเนาะแล้วกับอย่างพืชพักชัดอาหารกับปูกมีมดเนาะถามว่ามียุ่ม่กินบ่แต่พอพอยุ่พอกินเนาะบ่มีเก็บะกะบติดบิตพอเพียงอะไรแต่ว่ามันบ่อนพอพี มันบ่เพียงพอนี่แหละใช้ชีวิตอยู่บ้านเนาะมันก็มีข้อดีและก็มีข้อเสียโอเคแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะเมื่อห็นกัมายามสวนมาเลาะสวนเนาะก็จะมีประมาณนี้เนาะเมื่อห็นระหว่างเดินทางก็ได้พบเงิน สามสิบพันจีบเนาะใบสิบหนึ่งใบสองใบสาวหนึ่งเนาะซึ่งเป็นของภายยังบะฮู้เนาะเดี๋ยวจะลงประกาศอยู่ในเฟสเนาะว่าจะมีเจ้าของมาถามเอาบอเนาะก่แต่มีประมาณนี้เนาะก่ได้เฮ็ดลายลาย่างเนาะก่จะขอลาจบไปเพียงเท่านี้เนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป